จอด จอดยกมือขึ้นหัว เดินมามึงมาได้ไสฮะกูต้องขับรถไล่มึงนะนี่ มึงมาเห็นอย่างเดินเดือนนี่เวลานี้มันตีสามแล้วนี่มีความต้องประสงค์อย่างอยากให้ซอยเหลือแบบไหน
จ้องคุยสู้ก็ได้
ลุกขึ้นยืน
ผมมอบตัวครับ
ซื้อเลนซื้อหยัง
ซื้อดีมครับ
มามอบโต ขอหาหยัง
ผม
เอางี้มึงตอบกูตรงๆมึงสูบมามาบอตอนนี้เอาตามแบบลูกผู้ชายนะ
ครับ
เอาแบบลูกผู้ชายคุยกัน มึงสูบมาจากเม็ดเห็นนะ
สองเมตรครับ
สองเม็ด
ครับผม
ปกติสูบมือละจักเม็ด
มือละเมตรสองเมตรครับ
มือละเม็ดสองเม็ดซื้อยาบ้าเม็ดละจักบาทติดยาติดยามาจากปีฮะ
สิบกว่าปีครับ สิบกว่าปีครับ
สิบกว่าปียังเลิกบ่ได้ แม่นบ่
ครับ
มีความคิดเห็นจังไดกับนโยบายของรัฐบาลในการที่ว่า ผู้เสพเปรียบเสมือนผู้ป่วยเวลานี้ตีสามกว่าเข้ามา จอดรถแล้วก็ขับรถ หลบหนี การตรวจค้นของผมจนผมควบคุมตัวได้ เฮ้ยมานี่
รถยังไงไม่ขี่รถเข้ามา
จอด จอด
ผมไม่ยังครับ
ยกมือขึ้นหัว เดินมา
ครับ
ยกมือขึ้นหัว
ผมยังครับ
มึงมาได้ไส
ผม ผมเงินเติมมันผมอันนั้นมากครับผมอยากผมถือขาครับ
ฮะ
ผมอยากผม ผมถือขาครับ
มานี่มึงเมายามาบ่ดิ
บัวครับ ผมนอนมาทุกคืนครับ
นั่งลง นั่งลง
ถอดกระเป๋าออกถอดกระเป๋าออก
ครับ
กูตำรวจนะ
ครับผมเมียครับ
นี่หน้าบ้านกูนะ
ครับ
มึงเข้ามาเวลาวิกาลนะมาบ้านกู มาได้ไส
ผมมาจากมานาโพครับ
ฮะ
มานาโพครับ
มันนะพ่อรถไถดิ
รถรถรถลุงครับ
มึงขโมยมาบ่
บอครับ
ฮะ
บอครับ
เอาดีๆนะ
ครับ
มึงอยากถือกูยิงนะ นี่เวลาที่วิการมึงมาจอดรถ
ผมผมจอม
เรามาขับรถหนีแบบมีพิรุธ
บอครับ ผม ผมมา ผมอยากผมผม
ฮะ
เพื่อนตังไปทางเกียรติ
มานี่ดิมาลุกมาดูรถดิ เปิดประตูรถมาไผ
เดี๋ยวครับ
มีปืนบอในรถ
ไม่มีครับ
เปิดประตูรถดีๆ ซื้อเด่นซื้อหยัง
คือดีมครับ
มึงเห็ด มึงคือคือเกลือกัก มึงมีหยังนี่
บ่มีครับ
มึงสิไปใส่
ผม บ่ได้ไปไสครับผมมาขอความช่วยเหลือครับ
เรื่องหยัง
ผมผมเจ็บครับ
ฮะ
เจ็บครับ
ถือเก็บ ไผสิเก็บมึงอ่ะดีๆนั่งดีๆนั่งลง มึงขนยามาบ่นี่
บ่ครับ
เดี๋ยวป่ะ ยายึกนะอยากนะ
ครับ
นี่นั่งนี่ก่อนมึงมาจอดรถอยู่หน้าบ้านกูหันกูขับมาหรือมึงขับรถหลบหนี ฮะกูต้องขับรถไล่มึงนะนี่ มึงมาเห็นอย่างเดินเดือนนี่เวลานี้มันตีสามแล้วนี่
จ้องปืนทั้งรถอ่ะ
ครับผมมาจอดท่าแต่โดนแล้วครับ
เอาไว้ทั้งรถ
ฮะ
ผมมาจอดนอนท่าอยู่นี่แต่โดนครับ
มาดีหรือมาบ่ดี
มาดีครับ
มึงหูจักไอ้บ่ไอ้ซื้อหยัง
จักอยู่ครับ ตอนนี้ครับ
ตอนนี้เนาะหูจักไอ้เนาะ
รู้ ครับรู้จักว่าครับ
ส่วนตอนนี้เขาเป็นมิตรกันนะ
ครับรู้จัก
ไอ้คือตำรวจเด้อ
ครับรู้จัก
ไอ้แสดงตนเมื่อกี้นี่แสดงตนในฐานะตำรวจแล้วอีกอย่างตรงนี้มันคือบ้านได้
ครับ
มีมันเวลาตีสาม
ครับ
กูเพิ่งกลับมาได้ภารกิจเข้าใจวะ
ครับ
เออ ขอปืนมึง ซ่องปืนกูอยู่ไหน
ยืนรถอ่ะ
อ่ะ มีความต้องอ่าประสงค์อย่างอยากให้ซอยเหลือแบบไหน
ครับ
ลุกขึ้นยืน
ผม มอบ ผมมอบตัวครับ
ซื้อเลนซื้อหยัง
ชื่อดีมครับ
มามอบโต
ครับ
ขอหาหยัง
ผม เติมมันบ่มีเงินผมก็เอามาครับคือว่าผมเคยผมเป็นกู้ครับบัดนี้เขามาผมเป็นลูกสาวบัดนี้เขา ทางอันผมครับ
ฮะ
เขาผม
หันหน้ามาดีๆเว้าต่อหน้ากู
ผมเคยเก็บเงินกู้ครับบัดนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นว่าเพิ่นเข้าใจผิดว่าผมเป็นสายบัดนี้ผมบ่มีหยังเฮ็ดบัดมันทางที่บ่เป็นความผิดบัดนี้
เออ เอางี้มึงตอบกูตรงๆมึงสูบมามาบ่ตอนนี้
บ่ครับ
มึงมึงสูบมาหรือเมามา
บ่ได้เมาครับผมบ่ได้สูบยาครับ
อะไรเป็นหยังคือมีพฤติกรรมลุกลุกลี้ลุกลน
ผมย้านผมย้านถูกฆ่า
ย่านกลัวหยังย่านหยัง
ผมบ่ได้กลัวหยังครับ
ฮะย่านหยัง
บ่ได้ย้านครับ
ฮะ
ผมบ่ได้ย้านครับผมบ่ย้านผม
เอา
คือว่า
มึงเห็นผิดหยังมา
ผมบ่ได้เฮ็ดผมเติมมันแล้วก็
หนีมา
ครับบัดนี้ผมบัดนี้ คือ
เอาง่ายๆมึงเชิดค่าเติมน้ำมันแม่นบ่
ครับ ครับ
เออจากปั๊มน้ำมันหยัง
ละเอียดครับ
นาเยี่ย
ครับ
หนีมาลบหนีมาเลย
ครับ
แม่นบ่
ครับ
แล้วเป็นหยังคือต้องมาจอดอยู่นี่แล้วกูมาจอดปุ๊บมึงขับรถหนีหลบหนีกูจนกูขับรถไล่ฮะ พ่อหยังคือได้มาจอดอยู่นี่
เพราะว่าผมผมบ่มีหม้องว่าสิสิไปครับเพราะว่าอยู่บ้านเพิ่นก็ ผมย้านผมถูกฆ่าครับ
ไว้ถ่ายทะเบียนรถดิถ่ายทะเบียนรถ ย่านไผสิขามึง
ย้านครับ
ฮะ
ย้านครับ
มึงมีเบอร์ญาติบ่
บ่มีครับอยู่โทรศัพท์โทรศัพท์เพิ่น
เอาโทรศัพท์มา เอาดีนะมึงอย่ายิงยากูนะ
ครับ
กูขออย่าตกูถ่ายคลิปเป็นหลักฐานนะตามพรบ เอาโทรศัพท์คือตัวติด
แบตเบิดครับ
เบอร์ไหนเบอร์ญาติมึง
ผมจำบ่ได้ครับ เพิ่นบ่ให้ผมติดต่อเพิ่นตัด
เอาสิ
ครับ
เดี๋ยวมึงเอารถจอดไว้นี่เดี๋ยวเอาโตมึงไปนอนโรงโรงพัก
ครับ
ครับ
ก่อน
ครับ
นะ รถมึงจอดไว้นี่
ครับ
เดี๋ยวโตมึงไปนอนโรงพักเดี๋ยวกูเอาอ่าเรามือยังติดต่อญาติมารับรถของกู
ครับ
เข้าใจปะ
ครับ เพิ่นให้เพิ่นติดต่อผม ครับ
เคยต้องโทษบ่นี่
บ่ครับ
ฮะ
บ่เคยครับ
มาแนวใดวะ กล้องมึงไปขับรถ ขับรถเขามาจอดนี่นี่ดิไป
เดี๋ยวผมขอกินน้ำก่อนนะครับ
เออเดี๋ยวให้กินน้ำเอาน้ำให้มันกิน
ครับ
ไปเอารถรถรถเขาจอดไว้นี่
ได้นะครับ
รถนี่เป็นรถไถ
ลดลงครับ
ขโมยมาวะ
บ่ครับ
ลุงมึงซื้อหยัง
ชื่อ
นายหยัง
นาย
ตอบแนมกล้องกู
นาย เมธี สุวรรณะครับ
อยู่บ้านไหน
บ้านนาโพธิ์ อยู่ เป็นคนลพบุรีครับ แต่ว่าเพิ่นมาได้ป้าผมอยู่อุบลครับ
บ้านไหน
บ้านนาโพธิ์ครับ
บ้านนาโพตำบลไหน
ตำบลนาโพธิ์ครับ
อำเภอ
พิบูลครับ
ตำบลนาโพอำเภอพิบูล
ครับ
โอ้ตีสองตีสาม พฤติการมีพฤติกรรมมีพิรุธครับพี่น้องนะครับขออนุญาตถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน เอากุญแจรถมันมา ไปขึ้นรถกูเดี๋ยวกูเอาไปมึงไปนอนโรงพักก่อน บัตรประชาชนมันอยู่ไหนที่ในกระเป๋ามันมั้ง
ครับ
ฮะ ว่างหอด ไปขึ้นรถกู เดินเดินเดินกูไปเลยรับในนอนอีก
ช่างไปไหน
บ่รู้สิแล้วสิตรวจสอบว่ามึงเป็นบุคคลมาได้ไสจังไดมี มีกระทำความผิดอะไรบ้าง ห้ามยึกยักนะเว้ย
ครับ
ยึกยักลูกปืนกูนะ เวลาวิการมึงมาเฮ็ดโตแนวนี่ขับรถไล่กัน ขออนุญาตถ่ายคลิปไปเป็นหลักฐานครับ พบบุคคลต้องสงสัยไม่รู้ก่อเหตุอะไรมาหรือเปล่า รถใครก็ไม่รู้นะครับ แล้วมาจอดอยู่หน้าบ้านผมด้วยเมื่อกี้ผมมาจอดรถแล้วขับรถหลบหนีมันก็ถอยกลับมา ผมก็ขับรถไล่ อ่ะสต็อปไปก่อนไปเดี๋ยวเอานำตัวส่งโรงพัก อ่ะ เอาตามแบบลูกผู้ชายนะ
ครับ
เอาแบบลูกผู้ชายคุยกัน
ครับ
มึงสูบมาจากเม็ด
มื้อนี้บ่ครับ
อืม
บ่ได้สูบครับ
มือว่านจากเม็ด
บ่ได้สูบครับเมื่อวานครับสูบ
มือก่อนจากเม็ด
สูบอยู่ครับสองเม็ดครับก่อน
มือก่อนจากเม็ดนะ
สองเม็ดครับ
สองเม็ด
ครับผม
ปกติสูบมือละจากเม็ด
มื้อละเม็ดสองเม็ดครับ
มือละเม็ดสองเม็ดซื้อยาบ้าเม็ดละจักบาท
หกสิบห้าสิบร้อยหนึ่งครับ
หกสิบ
ห้าสิบแล้วก็ร้อยหนึ่งครับ
ห้าสิบร้อยหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้คือ อาการของยาที่มันค้างมันบ่
ครับ
ฮะ
ครับ
สองเม็ดมึงเห็นไหนมึงร้อนขนาดนี้เลยบ่
ผมน่าจะเป็นเรื้อรังครับ
น่าเรือร่าง
ครับ
สูบยาบ้ามาแล้วจักปี
ประมาณ
ติดยาติดยามาจักปีฮะ
สิบ สิบกว่าปีครับ สิบกว่าปีครับ
สิบกว่าปียังเลิกบ่ได้
ครับผม
แม่นบ่
ครับ
มีความคิดเห็นจังไดกับนโยบายของรัฐบาลในการที่ว่า ผู้เสพเปรียบเสมือนผู้ป่วย
มันบ่ดีหรอกครับ คือว่ามัน มันขึ้นทีหลังครับ มัน มัน แรกแรกมันก็บ่เป็นหยังครับ พอนานนานไป มันสิ มันเป็นเรื้อรังครับ มัน มันสิเฮ็ด
เอา พี่น้องครับนี่คือผู้ ผู้เสพ ผู้เสพณเวลานี้ตีสามกว่าเข้ามาจอดรถแล้วก็ขับรถ หลบหนี การตรวจค้นของผมจนผมควบคุมตัวได้ณเวลานี้ยังพูดจาวกวนวนไปวนมา และยังมีในลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกเยอะในประเทศไทย ก็ไม่รู้ว่าทางรัฐบาล จะมีวิธีการเอาบุคคลเหล่านี้ไปแก้ปัญหาอย่างไร โชคดีที่ผมมาเจอ แต่หากว่าถ้าหากเขาขับรถไปจอดในบ้านของท่าน ที่ชมคลิปนี้ หรือดึกๆตีสามปีนบ้านท่านที่ชมคลิปนี้ หรือปีนบ้านผู้มีอำนาจในการออกกฎหมายออกกฎกระทรวง ที่ชมคลิปนี้ จะมีความรู้สึกอย่างไร โชคดี ที่ผมเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่มีอาวุธ และสามารถควบคุมตัวเขาไว้ได้ ลองคิดดูแล้วกันครับสูบมือละจักเม็ด
มื้อละ เม็ดสองเม็ดครับ ถ้ามีเงินหลายก็ซื้อหลายครับ ซื้อเทื่อละเม็ดครับ
ชมเอาละกันและสะท้อนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สะท้อนไปยังรัฐบาล ที่จะออกกฎหมายมาเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด คุณคิดว่าบุคคลเหล่านี้ควรที่จะทำดำเนินการอย่างไร เบื้องต้น ผมจะให้ผมโทรแจ้งเจ้าที่ตำรวจสายตรวจ พื้นที่ของผม มาควบคุมตัวไปดำเนินการต่อ ขับรถยนต์ ถึงขนาดต้องขับรถไล่กันนะครับ ก็ไม่รู้ว่ารถที่ขับมาขโมยมาหรือเปล่า แต่เดี๋ยวสักพักก็คงจะให้เจ้าหน้าที่ ตำรวจเอาไปตรวจสอบ และดำเนินการตามระเบียบขั้นตอนต่อไป นะครับนี่คือปัญหาของยาเสพติด ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในสังคม ที่ยังไม่ลดน้อยลง ตำรวจมาแล้วไปเดินมาถ่ายคลิปมานะ ถ่ายไปทางนี้ ถ่ายมาเบื้องต้นต้องต้องขอบคุณตำรวจสภ.พิบูลมังสาหารนะครับที่ผมประสานไปแล้วใช้เวลา ปุ๊บปั๊บแล้วเดินทางมาขณะเวลานี้ช่วงเวลาตีสามกว่าครับพี่ เบื้อง ยังพูดจายังวกวนยังไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหนอย่างไร ใช้รถคันนี้ผมขับรถ ผมขับรถตาม จนสามารถควบคุมตัวได้ ไม่รู้ว่ารถไฟพร้อมผมเลยแจ้งสายตรวจสองศูนย์เข้ามาเอาดำเนินการต่อ บัตรอยู่ในกระเป๋า รับสารภาพต่อผมว่าสูบมามา
อืม
แต่ไม่รู้รถผมไม่ได้ตรวจโดยละเอียดนะพี่นะ
ตัวนี้ต้องตรวจสอบแล้วครับ
อันนี้ครับ
ในกระเป๋าผมตรวจสอบ
กระเป๋าผมตรวจสอบเบื้องต้นแล้วครับจะมีแต่แค่บัตรกับกล่องยากล่องอะไร แต่ก็เมื่อกี้นั่งสอบปากคำก็ว่าเอ๊ะพูดต่อเจ้าหน้าที่
ครับ
สูบมากี่วัน
สามวันครับสามวันล่าสุดครับ
กี่เม็ด
สองเม็ดครับ
สองเม็ดรถก็ยังไม่รู้ว่ารถใครแต่ขับมา มาจอดอยู่หน้าบ้านผมผมกลับมาตอนมาถึงปุ๊บก็ขับหนีผมก็เลยขับตาม ก็เลยควบคุมตัวไว้ได้แล้วไม่รู้ว่า ก่อเหตุอะไรบ้างแต่เบื้องต้นว่ามึงไปก่อเหตุอะไรมานะ
บ่มีเงิน เพิ่นโกงเพิ่นโกงที่ดินผมครับเพิ่นมาให้เงินผมเพิ่น
มันไป เอาง่ายคือบอกจาลุกร้อนแล้วก็บอกว่าไปหักอ่าไปโกงเงินปั๊มน้ำมันมาขับรถลบหนีจากปั๊มฝากมานั่นรถคันนั้นนะพี่ นะครับ
ครับครับ
ไป อ่านะครับต้องขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.พิบูลมังสาหารนะครับ นะครับที่ดึกดึกดื่นๆก็ยัง ดูแลความอบอุ่นความปลอดภัยของประชาชนผมก็ในฐานะณเวลานี้ถึงแม้จะเป็นตำรวจแต่ก็ ในฐานะประชาชนที่ แจ้งความไปยังเจ้าที่ตำรวจนะครับเจ้าที่ตำรวจ ก็ออกมาดูแลอย่างรวดเร็วนะครับ ครับรถครับคุณมือพี่ ฝากคุณนะพี่นะครับขอบคุณหลายยังคุยจะพูดจาไม่รู้เรื่องแต่เบื้องต้นรับกับผมว่าถูกมาว่า ครับครับขอบคุณตำรวจสภ.พิบูลมังสาหารอุบลราชธานีครับสวัสดีครับ